บ่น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 ภาคสองหลังจากทำคลิปคราวที่แล้วไปประชาชนเรียกร้องกันมากเลยว่าให้แม่บ่นอีกเพราะอยากเห็นส่วนที่ต้องบ่นเพิ่มเติมเอาเป็นว่าพ่อไม่รู้ในคลิปที่แล้วเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้นะคะว่าแม่จะบ่นพ่อขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในแอนรีโนเวทภาคสองขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรแห่งใหม่เขาวงกตถ้าทำไมก่อนเก็บมาสิบกว่าปีหิ้วมาสามสิบกว่าโลใส่ไม้เดิมเพื่อแกะและเอามาติดที่เดิม
ใส่ไม้เดิม คุยกัน
เพราะคลิปเราก็เลยคุยกัน
No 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 no.
เอาแม่มาทำไมมาหลบอยู่เนี่ยเนี่ยยึดคลิปจากพ่อเสร็จจะเดินคอนเทนต์เองถึงกับมาแต่งนงแต่งหน้าเข้าฉากกันเลยเหรอคนดู YouTube อ่ะเขาจะเอาเรียวๆแม่
รู้จักเปล่าตบหัวแล้วลูบหลังอะ
งงเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้กองเรามีช่างแต่งนงแต่งหน้าเมื่อกี้เดินเข้ามาเห็นแวบๆ
ไม่มีคือไม่ใช่เลยหรอกคือแม่เขาเป็นห่วงไงเพราะว่าช่วงนี้นอกจากสวนทุเรียนที่จันทร์แล้วเนี่ยเราก็เริ่มไปตะลุยทั้งนาข้าวแล้วก็สวนผักพืชต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแดดเนี่ยมันเป็นงานหลักของเรากระฝ้าเนี่ยมันก็จะเริ่มขึ้นได้ง่าย
เนี่ยแม่สังเกตแล้วเนี่ยพ่อเริ่มมีแบบว่าฝ้ามีจุดด่างดำ
คือจริงๆตอนแรกก็ไม่เชื่อเลยแต่ว่าแม่คือแบบว่าเธอจะรีบออกจากบ้านโดยที่ไม่ทำอะไรเลยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแม่เขามีเคล็ดลับของเขาเนี่ยเอามาละ
ใช่ นี่เลย Nivea Luminous หกสามศูนย์ Anti Age and Spot Serum เขาบอกว่านี้นะ เคลียร์ทุกจุดลึกถึงต้นตอกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นพ่อมาไม่รอช้า
ครับครับ ครับผมมาเลยเนี่ยแม่ทำแบบนี้มาให้พ่อนะเพียงแค่ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยต้องบอกเลยว่า work มากๆสอง week เนี่ยหน้ากลับมาเหมือนเดิมเลยกับตัวนี้ที่แม่เอามาให้ใช้ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Anti Age and Spot Serum work จริงๆเป็นเพราะว่าเซรั่มบำรุงผิวหน้าผสานสองพลังที่มีสาร Luminous หกสามศูนย์ และสารไฮยาลูรอนเข้มข้นช่วยลดเลือนจุดด่างดำและฝ้าแดดสะสมอย่างที่พ่อเจอนั่นแหละ
นอกจากแม่ซื้อมาให้พ่อใช้แล้วนะตัวแม่ก็ซื้อมาใช้เองด้วยเพราะนอกจากจะช่วยเรื่องฝ้าแดดของพ่อแล้วเนี่ยยังช่วยลดริ้วรอยร่องลึกฟื้นบำรุงผิวให้ดูกระชับแน่นสีผิวดูสม่ำเสมอเรียบเนียนอ่อนเยาว์หน้าแม่ดูเด็กอยู่เสมอเหมือนที่ เอฟ ซี ชอบทักแม่นี่แหละแม่ใช้ตัวนี้เลย work จริง
เอ้ยมีท่าเขาด้วยอ่ะโอ้
อ๋อและมีเคล็ดลับกว่านี้อีกว่าทำไมเขาถึงต้องเป็น Luminous หกสามศูนย์ รู้ไหมเขาทดลองนะสารสำคัญเนี่ยนะครับมากว่า ห้าหมื่น สาร และสุดท้ายมาจบอยู่ที่สารสำคัญตัวที่ หกสามศูนย์ ที่ช่วยลดเรื่องจุดด่างดำและฝ้าแดดได้เป็นอย่างดีก็เลยกลายมาเป็น Nivea Luminous หกสามศูนย์
หกสาม
ตัวนี้
อ๋อที่เขาเรียกหกสามศูนย์ก็คือเรื่องนี้เอง
ถูกต้องและที่สำคัญเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยที่เวลาถ่ายคลิปแล้วคนชอบมาชมแม่ว่าทำไมหน้าเด็กเหมือนแต่งหน้าบอกเลยว่าแทบไม่ได้แต่งนะแล้วก็เนี่ยแหละก็คือหนึ่งในเคล็ดลับของแม่
อ่า
ใช่สดกว่านี้ก็คือปลาในตลาดละ เพราะอะไรลุงนะ อยากจะควักกล้องขึ้นมาถ่ายที่ไหนก็ถ่าย
อืม
อยู่ดีไปสวน เฮ้ยแอน อันนี้น่าทำคอนเทนต์ว่ะ
อ่า
ปึ้ง เฮ้ย และสำหรับใครนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำที่สะสมมานานนะ แล้วช่วยเรื่องของ anti aging ด้วยนะ รับรองตัวนี้เลยใช้เลย เพราะว่าของเขานะเป็นเซรั่มที่ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลย ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะ สามสิบมิลลิลิตร เพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หาซื้อได้ที่วัตสันนะคะ หรือไม่ก็สั่งซื้อได้ที่วัตสันออนไลน์ได้เลย
Nivea Luminous หกสามศูนย์ work จริง
โอ้โหเนี่ย
พ่อต้องไปแล้วได้
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
แม่งั้นเดี๋ยวเราก็ไปเดินคอนเทนต์เองอะดิ
พ่อไปแล้ว รับรองแม่จะลุยคอนเทนต์ work จริง
สวัสดีครับคุณชาคริตเอ้าไม่ใช่อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่อีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาคลิปแอน renovate ภาคสอง
โอ้โห
หลังจากที่คลิปที่แล้วเราโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะกันไป แล้วมันก็เป็นข่าวใหญ่โตด้วยนะ
ใช่คนหลายคนมามาเม้นกันเพียบเลยอ่ะแม่
ว่าแบบว่า ใช่ ไม่ต้องโทษใครโทษคุณลุง
เอ้าทำไมอ่ะ
คุณลุงเปเล่นี่แหละค่ะ
ฮะ
ก็คือเขียนรอบเป้าไว้ไง
อ่าอ่า
ว่าแบบว่าแอนบ่นเช้าบ่นเย็นบ่นเช้าบ่นเย็นด่าเช้าด่าเย็นทะเลาะกันบ้านแตกงี้
ด่าเช้าด่าเย็น อ๋อ
เขาคิดว่าตีกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แม่แค่เคลียร์ความรู้สึกกับพ่อเป็นจุดๆแล้วพ่อก็ดันไปออกรายการทีวีไงว่าแบบผมเพิ่งเห็นคลิปผมโกรธมาก
อ่ะฮะ คือ
เออโคตรโกรธเลย <laughs> ไม่หรอกน่ารักดีน่ารักดีครับ
อ่ะภาคสองก็มาแล้วแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูความคืบหน้าของบ้านกัน
จริงๆแค่ตรงนี้ก็เจอความเปลี่ยนแปลงแล้ว
ถูกต้องแต่อันนี้เคลียร์แล้วนะเคลียร์แล้วนะ
ไอไอซุ้ม ซุ้ม เพราะคลิปหรือเปล่าถึงได้คุยกัน
เพราะคลิปเราก็เลยคุยกัน
แล้วหน้าพ่อทำไง
หน้าพ่อก็แบบเออเออเออเดี๋ยวฉันเอาตรงนี้ออกก็ได้
ฮะ
แต่จะเอาตรงนี้ออกด้วยแล้วใส่ใหม่
รู้งี้ไม่ทักดีกว่า
ทักทำไมก่อน
อ่ะงั้นผ่านจุดนี้เลย
ผ่านจุดนี้เลยไป
เอ้ยคลิปนี้เราอย่าไปทักแรงๆเลยดีกว่า
อย่าไปทักเยอะอย่าไปทักเยอะ
เดี๋ยวยิ่งบาน
นี่ตอนนี้
เฮ้ยโอ้โหอะไรฮะ
ความเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะปูถนนยังกับทางเข้าหมู่บ้าน
พ่อเขาต้องการให้ว่าตรงนี้เป็นถนนลาดยางสีดำแม่บ้านกัดฟันแล้วหนึ่งจะได้ตัดกลับบ้านอ้าวลุงรถเข้ารถออกคนเดินเหยียบมันจะเป็นสีดำอยู่ไหมฟิลวันนี้นะอากาศเหมือนฝนจะตกพรำๆแล้วมีทรายอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า แม่บ้านกัดฟันคืออะไร ฮะ ฮะ
เหมือนแม่อยู่ชายหาด
กองกอง เอามากองทำไมครับทรายตั้งแต่คราวที่แล้วแม่ตอบไม่เคลียร์
ก็ลุงเดี๋ยวพาไปดูคุณดูต้นไม้สิคะ
ฮะ โอ้โหคุณล้อมป่ามาแล้วครับ
ไม่ใช่แค่ล้อมป่าล้อมปาล์มด้วย
อุ้ยหู
พอเราขึ้นจากทะเลแล้วก็จะเป็นพูลวิลล่า
ครับ พูลวิลล่า
ใช่
นี่เราเราอยู่กันด้วยจินตนาการหรืออะไรแสดงว่าพื้นทรายตรงนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นหนามหญ้าหรืออะไรหรือเปล่า
ใช่ อ๋อนี่อย่าเพิ่งทักตายก็ได้ไงลูกวิ่งเล่นก็ได้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคเออโอเคเออทราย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  ใช่ใช่
มันเป็นทรายมันก็สวยดีไงลุง
ใช่ใช่อ่ะโอเคครับ
เออนี่แล้วรั้วเราก็มีแล้วนะคะ
ได้ อ๋อนี่ไงรั้ว
ใช่รั้วเนี่ยก็อย่างที่บอกตามจินตนาการของพ่อเลยตอนแรกทุกคนอาจจะเห็นว่าเป็นซีซีใช่ไหมตอนนี้ต้องรีบลงรั้วไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะว่าพ่อจะให้รั้วสูงขึ้นไปไง
เออเออ ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่แทนที่จะก่อปูนแบบว่าสูงสูงทึบ
อันนี้ใส่เกาหลี
ๆครับแม่อนุมัติเพราะแม่เห็นใบเสนอราคาแล้วไง
ใช่ใช่ใช่อันนี้ราคาไม่แรงอันนี้ราคาไม่แรง
<laughs> ราคาไม่แรงเรียกว่าคุ้มตอนนี้ก็คือที่เห็นเห็นเนี่ยก็คือว่ารอให้รากมันติดใช่ไหม
สุดยอด ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไอ้ตัวค้ำเนี่ยเขาออกใช่
ออก ไม่เอาออกไม่มีใครเขาเอาออกกัน
เอาไม่เอาออกเหรอ เอาเหรอ
เวลาลมแรงไงแม่
เหรอ
เออใช่เมื่อเช้าจะมาถ่ายคลิปบอกเขายังว่าจะมาถ่ายอะไร
ไม่ได้บอกไม่ได้รู้ไม่ได้รู้
<laughs> ฮะ
ซึ่งมุมนี้ทุกคนก็เห็นไปหมดแล้วข้างในก็เห็นไปหมดแล้วซึ่งมันยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไร
อ่าใช่ วันนี้เราจะไม่ซ้ำรอยเดิม
เราจะไม่ซ้ำรอยเดิม
เดี๋ยวเราจะเอาบ้านหลัก
เพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะบ้านหลักอ่ะเรายังไม่โชว์
ใช่
แต่คราวเนี้ย คราวที่แล้วมันเป็นงบประมาณนอกบ้านใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเราไปดูงบประมาณภายในบ้านกันดีกว่า
หนักกว่าใครเลยเหรอ
อือลุง
แม่
ครับ
ตอนแรกว่าจะพาเข้าบ้านเลย
ใช่หันไปเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงนิดเดียวจุดเดียวเดี๋ยวจะเล่า
ขอ ท่านผู้ชมเห็นไหมดำๆบนข้างฝา
ในความเป็นพูลวิลล่าในความเป็นห้องฟิตเนสนั้นเราก็จะต้องมีกิมมิกนิดนึงแต่กิมมิกนี้มีเรื่องเล่าดู
ครับ สิ่งนี้คืออะไรอ่ะ
พ่อเขาเรียกมาตลอดว่าหัวฟอนแล้วพ่อเนี่ยคิดถึงก็คือว่าจะเอาอันนี้ไปไว้ที่ไหน
เอามาจากไหนก่อน
หิ้วมาจากอิตาลีอันนี้น้ำหนักสามสิบกว่าโล
โอ้
<laughs> แล้วพ่อหิ้วมายังไงพ่อก็คือใส่กระเป๋าแยกซื้อน้ำหนักแล้วก็เอาหัวนี้กลับมา
เอากลับมาด้วย
ถูกต้องรักมากและหาที่ติดมานานมากจนตอนนี้หาจุดให้ท่านได้สุขสมกับพูลวิลล่าเรียบร้อย
หลักมาก อ่า อืมอืม
เวลาพ่อเล่นน้ำพ่อแค่หันมาเห็นอ้ามีความสุข
ความสุขของเขา
แค่นี้เพราะฉะนั้นน่ะคิดแต่ว่าพ่อจะขายเก็บมาสิบกว่าปีหิ้วมาสามสิบกว่าโลเพราะฉะนั้นพ่อไม่มีทางขาย เดี๋ยวเราจะแหวกว่าแทนที่เราจะเข้าหน้าบ้านวันนี้เราจะเข้าข้างๆบ้านกันก่อนไหม
อ่า
เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่า
อ่าได้ได้
อ่ะแต่ว่าต้องถอดรองเท้านะคะเพราะว่าอันนี้ขัดพื้นไปประมาณสิบรอบแล้วและพื้นนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่ไม้เดิมเพื่อแกะและเอามาติดที่เดิม
อ่า ใส่ไม้เดิม
อย่างที่พ่อบอกว่าบ้านหลังนี้ไม้อะมูลค่าแบบสูงมากพ่อก็
ก็จริง
ไม่ทิ้งเนาะแล้วอีกอย่างคนที่เขามาดูเขาก็บอกโอ้โหแค่เฉพาะมูลค่าไม้ของบ้านหลังนี้ก็แบบเยอะแล้วคงความเป็นบ้านเดิมไว้คือขัดรื้อไม้แล้วก็เอาไม้มาแต่งใหม่แล้วก็แปะใหม่
อืม คือเอาทุกอย่างออกไปทำให้มันใหม่และเอามาประกอบแบบเดิมเด๊ะๆเลย
ออก ถูกต้องก็นี่เขาก็ต้องรื้อระบบฝ้าใหม่ทั้งหมดตรงนี้ที่ลุงเห็นคราวนั้นที่มันจะห้อยๆ
นี่เห็ดขึ้นเลยทีเดียว
งานไม้มันยากนะแม่
ใช่แล้วเราต้องทำเกี่ยวกับการอัดกำจัดปลวก
ใช่
ป้องกันปลวกเข้าไปในระบบใหม่ทั้งหมดใช่ชาคริตแย้มนาม
อ่า อ่าอ่า อ่าความพ่ออย่าลืมความพ่อ
เดี๋ยวนะ
เอ่ออ่ะเอ้ยปิดทำไมเนี่ยอ่ะทำไมอ่ะ อ่ะเปิดเปิดไปได้
อ๋อ ขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรแห่งใหม่
อ่า
ที่เหมือนเดิม ของชาคริต แย้มนามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ที่ทุกคนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะคะ
ครับ เฮ้ยมาแล้วตอนแรกเป็นบ่อเป็นอะไรลื้อกันไป
ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม
เออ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 ตรงพื้นนี้
ไม้ระแนงนี่ที่ตอนก่อนมันผุผุพังพัง
ฮะ
อันนี้รีโนเวทไปได้แบบเยอะแล้ว
อ๋อเดี๋ยวสักพักเนี่ยเขาจะปลูกเฟิร์นปลูกมอส
ปลูกมอสใช
ปลูกมอ่ส
ให้มอสมันขึ้นมาแล้วก็ทดสอบระบบอะไรของเขาไป
ครับ
เพดานนี่ที่ทุกคนเคยเห็นว่ามันเป็นตะไคร่ตะไคร่ใช่ไหม
ใช่ตะไคร่กินใช่
ตอนนี้ขัดแล้ว
ขัดแล้ว
อันนี้เป็นอะไรที่พ่อจะเปลี่ยนจะเอาออก คิดดูว่าถ้าพ่อเปลี่ยนอันนี้อีก ราคาเท่าไหร่
อืมจริงจริง
นี่แค่ขัดราคา ยังไม่ธรรมดาเลย ต้องไปหาแผ่นใหม่ที่
โอ้ยตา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 ยเดี๋ยวนะคือเบรกทันก็ใช่ว่าจะสิ้นต้องไปหาให้มันแมทช์
คล้ายแผ่นเดิม แมทช์
กับแบบเดิม
แล้วลุงบ้านหลังนี้สามสิบสี่สิบปี
บ้านนี้สามสิบสี่สิบปีแล้ว
คือมัน สามสิบ กว่าปีพ่อยังเสาะแสวงหามาได้
ใช่ เออ
นี่คือชาคริตแย้มนาม
แต่เหลี่ยมนี้พุ่งตรงนะเหมือนอะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
เหมือนกำแพงโรงเรียน
ลุงอย่าทัก
คิดว่า
แทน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 โอ้ยแต่มุมนี้แม่เห็นด้วย
ขอโอ้โห อ่าแม่เห็นด้วย
อ่าเพื่อให้ตรงเนี้ยมันจะเป็นมุมของครอบครัวได้มากที่สุด
เข้าใจว่าพี่พงพี่โพและของเล่นของพี่โพน่าจะเต็มนี่
พ่ออาจจะไม่ให้เต็มนะ บ้านบ้านหลังเก่าเนี่ยไม่มีมุมไหนของบ้านที่จะใส่ของโพได้อีกแล้ว
อืม
แล้วก็เลยเป็นโอกาสที่ดีว่าพอเราย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้โพเขาก็เริ่มหกขวบใช่ไหมของเล่นเด็กๆเราก็จะเอาไปบริจาคเพื่อที่ให้เขาอะได้เริ่มความเป็น
อ่า
generation ใหม่ของอายุและสถานที่ไหนอยากได้เสื้อผ้าไปบริจาคหรือสถานที่ไหนอยากให้เอ่อเอาของเล่นไปบริจาคสำหรับเด็กอายุเท่าไหร่เท่าไหร่ด้วยนะ
เอาไงดี อ่า เออ อ่า
ถ้าทุกคนไม่รังเกียจความเป็นแบบว่าของมือสองอะไรเงี้ยของใช้แล้วอะไรเงี้ย
ที่ใช้แล้วหรืออะไรเงี้ยเราว่าเราเหมือนส่งต่อ
ใช่
ส่งต่อมากกว่า
ใช่ก็ถือว่าคืนกำไรให้กับแฟนๆนะ
นี่
แล้วก็มาดูมุมนี้มุมนี้นะคะมุมนี้
ฮะ มุมเนี้ยขอบอกเลยว่าเป็นมุมที่ลุงเฝ้ารอความเปลี่ยนแปลงเพราะลุงชอบมุมนี้ที่สุดเลย
เฮ้ยลุงเหมือนแอนเลย เราก็จะแบบว่าเป็นมุมเดิมที่แบบว่าเป็นมุมจิบชาจริงๆของเราแล้วล่ะ
อ่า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 
จิบชาจิบกาแฟเช้าๆอ่ะถ้าเปิดประตูทั้งหมดลมมันจะโฟลว์หมดเลยไงพอเรานั่งอยู่มุมนี้เราจะมองออกไปข้างนอกเราก็จะเห็นพนักงานออฟฟิศมุมวิงนู้นมันก็คือเขาเรียกว่าอยู่ไกลแค่ไหนก็คือใกล้แค่เอื้อมนี่
อ๋อเออว่ะ อ่ามุมนี้เป็นมุมที่แม่ เห็นด้วย
The best มุมนี้แม่ยกให้เป็นอันดับหนึ่ง
แต่อันเนี้ยของครอบครัวเชื่อว่าไอเรือนเมื่อกี้ที่เราเดินมาน่าจะรับแขก
น่าจะรับแขกเพราะว่ามุมตรงนู้นเนี่ยพ่อเขาก็จะตกแต่งไปด้วยเฟอร์นิเจอร์แล้วเขาก็จะมีโต๊ะ กินข้าวที่ยังมาไม่ถึง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โต๊ะกินข้าวที่ต้องนั่งได้สิบห้าคนไม่ต่ำกว่าสิบสองคนโต๊ะนั้นได้สั่งมาแล้วแต่เรามารู้ว่ามีแฟนคลับที่น่ารัก มากๆ ซื้อให้พ่อเป็นของขวัญขึ้นปีใหม่
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่า
จริงเหรอ
ใช่ใช่
รูปปั้นต้องเข้านะปั้นต้องเข้าเลยนะ
ใช่เป็นแฟนคลับที่แบบว่าเออติดตามพ่อมาเป็นแบบหลายสิบปีแล้ว แฟนคลับให้มาเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ
อืมน่ารักจังเลยอ่ะ
<laughs> ใช
นี่เป็นพ่ลังของความรักความเอ็นดูเนาะ
ใช่ใช่
มามุมเดี๋ยวเดี๋ยวมุมเนี้ยไม่เขียนแต่คราวที่แล้วคราวที่แล้วถูกปกปิดด้วยกระดาษอ่าและนี่อะไร
มา ก็เขาเรียกว่ามันพ่ออาจจะอยากได้ความแตกต่าง เขาเรียกว่าอยากโดดอะตอนที่มาปรึกษาแม่นะเขาเอาสีมาให้เลือก แม่ก็แบบเออเลือกเป็นสีแดงเบอร์กันดี้อะสีแดงไวน์อะ
เบ อันนี้ไม่ใกล้วายเลย
<laughs> แม่ก็ไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าสวยลุง
สวยอ่ะสวย
สวย
เออสวยเอ้ยแดงเอ้ยแดงเนียนแดงเนียน
สวย อ่าใช่แล้ว
อ่ะจริงๆฟังก์ชันคืออะไรครับแม่ไหนลองวนสิ
ฟังก์ชันตรงนี้นะคะก็คือเป็น station บาร์
บาร์เครื่องดื่ม
บาร์เครื่องดื่มซึ่ง
แล้วน้ำแข็งไว้ไหนอะ
นี่ไง
อ๋อตู้เย็นจะอยู่ตรงนี้อ๋อจริงตรงเนี้ยมีความเหมือนเหมือนแบบบ้านเดิมอยู่แล้ว
นี่ไงตู้เย็นยังไม่เข้านะคะ ตู้เย็น เหมือนมากเพราะว่าตรงนี้เนี่ยพ่อเขาก็ไม่เปลี่ยนโต๊ะหินอ่อนนี้ก็ไม่เปลี่ยนแล้วก็ทำสีไม้อันนี้ใหม่แค่นั้นเองอันนี้คงเดิมที่สุดแล้ว
อ่า อ่า อืมอืม อืมอืม
ใช่แต่สีไม้ อันเก่าแม่ก็ว่าสวยแล้ว
อืม
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูครัวไทย ครัวไทยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเรียบร้อย
แม่ฟืดโหเราดักมุมนี้เลยเอ้ยประตูคุ้นๆเอามาจากไหน
แทนแทน ก็ประตูเนี่ยก็คือประตูจากตรงนู้นไง
อ๋อ
มาต่อกันให้มันเป็นประตูนี้ ซึ่งตรงนั้นนะมันเป็นแบบฉีกสองข้างเขาก็มาติดกันแล้วให้เป็นอันเดียว
อ่า อ๋อเหรอเป็นสองชิ้นมาเป็นผนวกเป็นชิ้นเดียว
ใช่ นี่ไง แล้วก็อันนี้นะคะ สีพอดีสีมันเหลือ ก็เลยมา <laughs> ครับ
ไม่ใช่แม่ ตั้งแต่ทำมาเนี่ยดูฮวงจุ้ยยังเนี่ย
อาจารย์หนุ่ยเข้ามาดูให้เรื่อยๆเลยค่ะ อันไหนไม่ดีก็คือเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวคลิปหน้าลุงขอเอาอาจารย์หนุ่ยมาเดินได้ป่ะ
อ้าว
ว่าอดีตทักอะไรไว้ตอนนี้ทำถูกต้องหรือเปล่า
อ่า ใช่
หรือมีอะไรที่จะต้อง
ไม่มีแล้ว
อุ้ยนี่อะไรนี่อะไรเดี๋ยวก่อน
ครัวไทย
อ๋อเหรอดูดีชุดเข้ามาก
คือจริงๆกระกระเบื้องเหลือ แม่ก็เลย เลาะข้างบนมาทำเป็นชุด ไม่ได้ โอเค
ดูจริงๆนะมีความกรีซมีความซันโตเรนี
คือตอนแรกก็ไม่ใช่ตรงตอนอย่างนี้ ตอนแรกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแต่ด้วยความที่อาจารย์ทักเพราะว่าตอนแรกพ่อเนี่ยเจาะเตาอยู่ตรงนี้
ครับ เพราะว่าอะไรฮะ อ่า
แล้วเตาลงแล้วด้วย ซึ่งเตาจะเป็นแบบนี้
อ่า อ๋ออ่ะอ่ะปรากฏ
แล้วซึ่งดันชวนอาจารย์มาไง อาจารย์บอกว่าพอเปิดมาตรงนี้เป็นเตาแก๊สเลย ไม่ได้ ตามหลักฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าจะทำเอาเรื่องไม่ดีเข้าบ้านอ่ะ อันนี้ต้องถามอาจารย์
อืม
ตอนแรกพ่อไม่ยอมแก้นะ จนแม่ต้องบอกว่าพ่อแก้เถอะ ไหนๆคือถ้ามันมีคนทักตั้งแต่แรกที่เรายังทำไม่เสร็จเราสามารถแก้ไขได้ ดีกว่าเราทำทุกอย่างให้เสร็จหมดแล้ว เออเออเออก็ได้ ถ้าเธอแบบ เออแต่พอแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะนี่
เน่ เออก็สวยดีนะ
เห็นไหม
เออ
แล้วเวลาแม่ทำกับข้าวแม่จะใส่ชุดนี้มา <laughs> แต่ตอนนี้เราได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
ได้ได้ เออเออไป
<laughs> โอเค
ไปดูต้นเสียงกัน
ไป เฮ้ย
วิ แม่แม่ เดี๋ยวเราทำเป็นเดินแบบเดินอวยเออสวย
อืมอืมอืมได้ได้ได้
ดี อ่ะลองดูนะ
คือเวลาอันนี้มันเป็นมุมมาน้ำใช่ไหมคือถ้าสมมติว่าเราอะดื่มไปเราแบบเฮ้ยมันดูแบบร้อนแรงอะเพราะฉะนั้นมุมนี้เป็นมุมที่แม่ภูมิใจ
เออ แม่แม่แม่ไม่สนเลยอะ แม่แม่ พ่อพ่อเขาไม่เล่นกับเราเลยอะเขาไปถ่ายละครเขาไปนู่นนี่นั่นเหมือนรู้ว่าเรามาถ่ายคลิป
เขายืนอยู่ อ่า ใช่รีบมา
เปลี่ยนโปรแกรมมาเลย
มาเลย
แล้วฟอร์มเป็นแบบตรวจบ้านตรวจบ้านจริงๆจะมาดักดูว่า
ตรวจบ้านตรวจบ้านแต่จริงๆแอบฟัง
เราย้ายไปข้างบนดีกว่าหลบพ่อหลบพ่ออ่ะไปไปไปก็บ้านหลังนี้ก็ดูสวยงามมากเลยครับแม่ครับเออ
ได้ ใช่ทุกมุมเนี่ยเกิดมาจากความใส่ใจและความรักของพ่อเพราะฉะนั้นนะเอาจริงๆแม่แบบว่าภูมิใจมากเลย
เออครับ โอ้โห
ฮะใช่ไหม
โอ้โห
ภูมิใจสุดๆ <laughs> คุณคุณรู้ได้ไงว่าผมกำลังถ่ายคลิปอันนี้ภาคสองอยู่อะ ไปไหน
อ้าวทำไมทำไมอึ้งทำไมอึ้ง
เดี๋ยวเธออยู่นี่
เออเขาจะเดินคลิปของเขา
อ๋ออ๋อโอเคเอาเอา
เธอเดินตรวจบ้านไปดิ
อ่าอ่าอ่าโอเค
เออ
ไปชมข้างบนไง
อ่ะโอเคครับไปชมข้างบนได้ครับเฮ้ยมุมเนี้ยว่าจะทักแม่อยู่เหมือนกันอยากอยากมองจากข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อยู่ตรงนี้นะ
เนาะ ครับ
ลุงเพิ่งสังเกตว่าเขาตั้งใจให้เห็นแบบความเป็นบ่อน้ำค่วามร่มรื่นธรรมชาติอ่ะอ่ะ
ใช ใช่ อันนี้มาอันนี้อันนี้ก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมา
นี่อ่ะอันนี้คือห้อง
ห้องพ่อกับแม่คือห้องนอนอ่ะไม่ใหญ่แต่ห้องแต่งตัวแยกออกไปเลยแล้วก็เราก็ไปดูห้องน้ำห้องน้ำจริงๆก็คือเดิมๆแต่เปลี่ยนกระเบื้อง
อ่า
เปลี่ยนโอ้โห
อ่ะ
เปลี่ยนกระเบื้อง
นี่เด็กคนนี้คืออะไร
เด็กเอ็นเด็กเอ็น
เด็กเห็นเด็กเห็นนี
เอ็นแน่ ไหน entertain หน่อยดิอันนี้ก็คือนี่มีจากุชี่เนาะ
่ ครับ
ไม่ใช่มันคืออ่างสกุชชี่
ก็คือเปลี่ยน
สกุชี่ได้
อาจากุชี่ คือตื่นเช้าพ่อกับแม่ชอบแย่งกันที่ล้างหน้าเพราะบางทีรีบออกเนาะแต่แม่อยากให้มีห้องน้ำให้มันเหมือนกับว่าเราไปโรงแรมแบบ
อ่าเออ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 
modern สักนิดนึงอ่ะ เราก็เลยเลือกนี่เป็นสีดำๆแล้วก็ shower ที่เถียงกันมากเลยคือแม่ชอบแบบนี้แต่ส่วนตัวพ่อชอบ rain shower แบบนี้ที่มันหล่นลงมาจากแบบข้างบนอะ
อ่า
สู้ห้องเก็บแชมพูต่างๆแม่ก็เลยเอาง่ายๆทำความสะอาดง่ายก็คือไม่ต้องมาเจาะเจออะไรแล้ว
เป็นทำช่องขึ้นมา
เป็นทำช่องตรงนี้ไปเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทะลุปรุโป่ง
ยัง
แต่ตอนนี้เข้าไม่ได้
ห้องนั้นเนี่ยลุงขอเก็บไว้เป็นไฮไลท์
แต่ว่า
แต่มันเข้าทางนี้ไม่ได้เพราะว่า
ใช่
<laughs> เพราะว่ามันมันขึงไว้อยู่
มันขึงไว้อยู่เอาจริงๆนะแม่เริ่มได้เข้ามาดูละเริ่มไม่เสียดายตังค์ละ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่า อ่ะทีนี้เรามาดูห้องอันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นห้องที่พ่อตั้งใจมากๆอีกห้องหนึ่งและตอนนี้ก็ได้ลงเฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้ว
อุ้ย
นี่
โอ้โหคราวที่แล้วเป็นห้องเปล่าๆเนี่ย
นี่นะคะ ใช่ก็
อันนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะ
อันนี้เหมือนอะไรคะ
เหมือนห้องเซียนพระ
<laughs> ก็นี่แต่ว่าโอเคก็ไม่ว่ากันเพราะพ่อเนี่ยเป็นคนชอบพระเนาะแล้วก็มีการสร้างพระของพ่อเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็อยากจะเอามาให้ท่านได้อยู่ตรงนี้ทั้งหมดอันนี้ก็เป็น
เออ แล้วซ้ายขวาคืออะไร
ซ้ายขวาก็คือพระพุทธรูปไปตามวัดแล้วพ่อก็บูชามาอย่างเงี้ย
หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ให้
อ่าใช่เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเนาะเดี๋ยวเราจะร่วมทำบุญกันเนาะให้อาจารย์หน่วยจัดเป็น
อะไร เออ ใช่ใช่ใช่
เอ่อเจ้าภาพวัดใดวัดหนึ่งแล้วเราชวนแฟนคลับกันไปเนาะ
เฮ้ยไอเดียดีเหมือนเราไปทำบุญสร้างวัดด้วยกัน
อ่าใช่ ใช่ใช่
แล้วกับแฟนคลับเรานี่แหละ
ใช่โหนี่พูดแล้วแม่ก็ขนลุกมีเพจหนึ่งอะเนาะขอรูปที่น้องโพวาดใช่
คือเพจอีจัน
ใช่เพจอีจัน
เขามีประมูลรูปภาพเป็นการกุศล
ใช่เราดีใจมาก
เฮ้ยเขาติดต่อมาเองเลยเหรอ
เขาติดต่อมาเองเขาขอภาพสองภาพเพื่อให้ประมูลก็เลยไปขอให้โพอ่ะบอกโพเราวาดรูปขึ้นมาสองรูปได้ไหมเพื่อเอาไปช่วยเหลือผู้พิการที่ทางเพจอีจันเนี่ยเขาไปสร้างที่หัวหิน
อ๋อเหรอ อ่า
อย่างที่บอกว่าพอแฟนคลับรู้ว่าจะมีการเอารูปไปประมูล
ครับ
อ่ะแฟนคลับก็บอกให้บอกมาว่าไปประมูลที่ไหนอะไรยังไงแฟนคลับอยากได้
อืมอืม
ปรากฏว่าทางเพจไม่แจ้งเพราะเขาอยากให้ผู้ที่ประมูลเนี่ยออกมาจากแบบ จาก
ประมูลจากชิ้นงานจริงๆไม่ใช่ประมูลจากความนิยมอ่า
อ่า แฟนคลับอ่าใช่อันนี้มันเกิดจากความความที่เห็นลูกชอบ
อืม
เราก็เลยสนับสนุนไปในทางที่แบบเออให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขารักและอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆแล้วมันก็เป็นจริงๆที่แม่ว่าใช่
อืม เออ เออ เออเออ
ค่ะ
คือเวลาเราทำ YouTube เรามีเอฟ
ค่ะ
ซี อย่างเงี้ยเขาก็จะมีการ
อ่าฮะ
meet and greet
ใช่
เรา meet and greet สไตล์เราคือไปทำบุญดีกว่า
ก็ถ้าสมมุติว่า YouTube เราได้ล้าน
ล้าน sub เหรอเอ้ยเอ้ยกูได้เดียกูได้เดีย
ได้ยัง ขนลุกอีกแล้วอะพอมายืนอยู่ห้องเนี้ยแล้วพูดถึงเรื่องทำบุญอะขนลุกตลอดเลยถ้าตอนเนี้ย
เออ เออเออเออ เออเออ
YouTube นะถ้าเราครบล้านซับเมื่อไหร่เราไปทำบุญร่วมกันเนาะแฟนๆเนาะแล้วเราก็เดี๋ยวเราแบบเออแม่จัดหาวัด
อืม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  ได้เจอกันไหม
ได้เจอส
เออเหมือนิเป็น meet and greet ไปเลยแล้วกันนะ
ใช่เป็น Meet and Greet ได้เจอกันไปเลยเนาะ
เออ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 
หมดจากห้องนี้ไปเราก็จะไปถึงห้องที่เรียกได้ว่า
ครับ
คราวที่แล้วแม่บอกไปแล้วใช่ไหมว่าแม่ทำน้องต้องบอกว่า
ใช่เออเป็นไงบ้าง
ก็พลาดไปถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่ว่ายังไม่ย่อท้อ ตอนนี้แม่ก็เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้แม่อีกครั้งหนึ่ง
เออ สู้ๆนะแม่เออ
ใช่ อ่ะอันนี้ก็เตรียมไว้ให้ห้องลูกสาวก็อย่างที่บอกห้องลูกสาวก็ต้องอยู่ระหว่างกลางห้องพ่อกับแม่และประกบด้วย
ห้องลูกชายคนโต
ห้องห้องพี่ชาย
ห้องพี่ชาย
ลูกชายคนโตอยู่ห้องเดียวกับแม่อันนี้ลูกชายคนที่สอง
ลูกชายคนโตที่ชาคริตน่ะเหรอ
ชื่อชาคริต แย้มนาม
<laughs> นี่น่าจะเป็นน้องห้องน้องพี่โพ
นี่ ห้องพี่โพใช่เอาเป็นว่าอวยพรให้แม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่า อ่าโอเค
ใช่อืม
และไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อ่ะลูกชายคนโตมาอีกแล้ว เอ้ยจริงๆพ่อเล่าให้ฟังหน่อยใกล้ยัง
ใกล้ยังเหรอ
เออ move in เมื่อไหร่
ภายในหนึ่งเดือนนี้
นี่เอ้ยเมื่อกี้คุยกับคุยกับแม่ว่าที่อาจารย์หนุ่ยมาทัก
ในที่สุด อืม
คลิปหน้าก่อนที่จะปิดปิด อี พี ของคริตรีโนเวทเนี่ยอาจารย์หนุ่ยตรวจงานอีกทีรอบสุดท้าย
เดี๋ยวเฟอร์นิเจอร์กำลังจะเข้า ก็ต้องได้แหละเพราะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วก็ต้องไปให้สุดคนจะชอบกลัวว่าถ้ามูแล้วเนี่ยจะไม่สวย
อ่า
แต่เราจะทำให้เห็นว่ามูและสวยไปด้วยกันได้ทำยังไง
อ่า
อ่าอ้าวจะไปดูไหนเนี่ยจะไปดูนี่เหรอ
โอเค
ห้องแต่งตัวที่ว่าเนี่ยมันยังไง
ไปดูสิ
เฮ้ย ไปวันนี้เลยเหรอ
วันนี้เลย
Welcome to my world แทนแทนแทน เราเรียกห้องนี้ว่าเขาวงกตเชิญค่ะ
อ่ะไปฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้อะไร
เดี๋ยวก่อนที่จะอะไรอย่างนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่นะ
ลุงชอบความปิดบังเสา
เสาเสาใช่เดี๋ยวก็หุ้มไว้
ก็คือเขาเป็น built-in ที่หุ้มเสาไว้อีกทีนึง
ใช่แล้วแล้วก็มาทางนี้มาทางนี้ก็จะเป็นพวกตู้เสื้อผ้าก็เก็บพวกแบบว่าผ้าปูที่นอนต่างๆก็สามารถเก็บที่นี่ได้ผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัว
บอกสิว่าตู้เสื้อผ้าของใคร
อันนี้เหรอฝั่งเนี้ยของผมไอ้ฝั่งเนี้ยอาจจะแบ่งกันสองสองตู้มาอีก
ยังไม่เยอะ
มาก็มาแล้วก็มาฝั่งนี้อีก
โอ้โห
แล้วก็มีไอแลนด์ตรงกลาง
อันนี้ของพ่อนะ
นี่ของพ่อ
ก็บอกแล้วอีกหน่อยมันก็กลายเป็นของลูกโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปขยายในของลูกไงลูกก็สามารถเดินทางนี้ได้เพื่อแบบว่ามาเอาเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้
อ๋อคิดให้ลูก
คิดให้แล้วเพราะเราก็รู้ว่าเด็กสมัยนี้ก็เสื้อผ้าคงต้องเยอะอยู่
เมื่อหลุดสองมุมนี้ที่เหลือจะเป็นของแม่
อ่า
แต่เอาจริงๆแม่ก็ไม่รู้จะไปใส่อะไร ซอกนี้อีก
นี่
อันนี้ของใคร
ของแม่
แชร์แชร์เหอะ
ไม่แต่พูดจริงนะเราใส่อย่างเงี้ยเราไม่ได้มานั่งอัดให้แบบโอ้โหมันแน่นนึกออกปะ
ฮะ
ราวนึงเราอาจจะใส่อยู่ประมาณนะสิบตัวสิบตัว
ช่วยจำคำว่าสิบตัวสิบตัวเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เอาเป็นว่าทำให้ใหญ่ไว้ก่อน
จ้ะ
แล้วเนี่ยก็คือจะมุมที่ทะลุเข้าไปไงเมื่อกี้
อ๋อ
อ่านี่เข้าไปห้องนอน
ใช่ คืออันเนี้ยอันเนี้ยมันคือพวกบานที่เขายังไม่ได้ติด
ถามว่าห้องไหนใหญ่ที่สุดในบ้านครับ
อืม ห้องแต่งตัว
ห้องนี้
อ่าละครับก็วันนี้นะฮะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณแอนเขาพาทัวร์บ้านนะครับผมและตอนนี้เนี่ยสำหรับ subscriber ของเรานะครับผมก็ใกล้จะล้านแล้วนะครับก็ช่วยกันกด
ใช่
subscribe นะฮะกด follow พวกเรานะเพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดถึงล้านเมื่อไหร่เราอยากจะจัด
ครับ
fan meeting ไปทำบุญกันนะไปทำกุศลกันดีกว่าและจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ใช่
follow up ขึ้นมาอย่าลืมนะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งให้เราด้วยนะครับ อ่ามีอีกอันนึงหัวฟอนติดแล้ว อ๋อคุยไปแล้วเหรอซื้อจากที่มองมาดนะครับผมจากที่ฝรั่งเศส
เดี๋ยวฝรั่งเศสหรืออิตาลี
มาจากฝรั่งเศส
นั่นข้อมูลไม่ตรงสักอย่างน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนัก
ที่มา ประมาณเกือบยี่สิบโล
สามสิบกว่าโล
ถึงเหรอ
เออ
สามสิบก็สามสิบ
อันนี้คือพอใจ happy แล้ว
happy
แล้วถ้าสมมุติว่าใครสนใจหัวฟอนนะคะ
<laughs> อ่า no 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 no.